หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเค ไหนหกนะ โอเคค่ะ ต่อไป seven ค่อยๆนับ one
One two three four five six seven eight nine ten
ใช่ seven ไหม
ใช่
seven เหรอ หนูนับได้ถึง ten นะ seven ป่ะ
seven
ใช่เหรอ
ใช่
ต้อง seven แล้วหยุดนะ ใช่ seven หรือเปล่า
ไม่ใช่
เออ ไม่ใช่ เปลี่ยนใหม่สิ
นี่
ลองก่อน one
one two three four five six seven
seven ไหม
seven
โอเค seven แล้วต้องราดชาราดช็อกโกแลตเลขอะไรคะ
หน้าช็อกโกแลต หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้เจ็ด
โอเค ต่อไป eight
Eight
อ่ะ ลองนับไหน eight ต้อง eight แล้วหยุดนะ
three
one
one two three four five six seven eight nine ten
เอ้า ใช่ eight ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอาเปลี่ยนใหม่สิคะ
เอ็นไหม
ไม่ eight นะ ถึง ten เลยนะ one
One two three four five six seven eight
eight ไหม
eight
eight โอเค eight เราต้องวางหน้าช็อกโกแลตเลขอะไรคะ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
แล้วช็อกโกแลตได้แปดอัน